ใครจะเชื่อว่าใจกลางเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากมายจะมีสถานที่ที่ดูน่าค้นหาหลับไหลอยู่พวกเราทุกคนเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นมาที่กรุงเทพมหานครเพื่อพิสูจน์ตำนานวังมัจฉาเขาบอกกันว่าภายในห้างที่ถูกปิดตายมีปลาจำนวนมากเหมือนเป็นแดนสวรรค์ของน้องปลาเลยครับทุกคนข้างในห้างจะเป็นยังไงพวกเราไปผจญภัยกันเลย นะ เตรียมของกันก่อนนะครับอันตรายมากนะครับด้านหลังในเนี่ยเขาบอกว่ามีงู ที่สำคัญคือตึกมันผุพังไปเดินไปไหนมาไหนเนี่ยต้องระวังของหล่นทับให้ดีๆเวลาสำรวจนะครับทุกคนสถานที่เข้าปกติแล้วนะตึกมันอันตรายนะครับทุกคนนะคนที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาจะมาเข้าทางนี้
พวกเรามาแล้วค่ะ
ขึ้นทางไหนปกติตึกนี้นะครับขึ้นทางนี้ทุกคนเห็นเชือกไหม
จะบอกนะ
เห็นเชือกไหม
เออ
ว่า
ปกติคนที่มาที่นี่เนี่ยเขาขึ้นกันทางนี้ก็คือ กระโดดปีนขึ้นไปแล้วก็ขึ้นเชือกนะครับผมแล้วก็ไต่ขึ้นไป
โอ้โห
เฮ้ยเรา
ขึ้นว่าลำบากแล้ว
โอ้ โหสบาย
เราเป็นโจนิน
นายเป็นนินจาเก่าเหรอ
เจ้ จ้าพ่อแม่พี่
แรง
บอสจิโร่
โอเคเดี๋ยวเราจะพยายามเอาของเนี่ยขึ้นไปก่อน เคพี่กรณ์ไม่ขึ้นได้ครับเพื่อนๆ
เออ โอ้โคตรโหด
นี่คือการผจญภัยของแท้ได้กินอายเลือด โพรงตรงนี้นะครับนี่ฮะมีน้ำด้วยขังบริเวณตรงนี้เห็นไหมฮะทุกคน
เออ
เราเห็นจุดที่เราจะไปกันต่อแล้วนะครับทุกคน
นี่คือทางเข้า
นี่ใช่ไหม โอ้โหทางเข้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางเข้าสุดหรู
ผมจะเปิดไฟเข้าไปนะฮะผมรู้สึกว่าเจ้าของตึกเนี่ยเอาไม้มากันไว้เว้ยแล้วมันมีคนจรหรือว่าคนอะไรเนี่ย
ว้าว บุกเข้าไปปะ
คือเอาเชือกมาผูกผูกแล้วก็แบบพังเข้าไปซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินนำเข้าไปแล้วกันนะครับ
พี่เมย์น่าจะเข้าได้สบายอ่ะ จะมาเพราะอุปกรณ์ของเรา
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ก็
เฮ้ยมันโถงมันแบบอลังการมากอ่ะ
โหห้างร้างเลย
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะอุปกรณ์ไว้ตรงนี้กันก่อน
ได้
มารวมกันไว้ตรงนี้ก่อน
รวมกันไว้
นี่ไงปลาพี่ก๊อต
เฮ้ยมีปลาส้มด้วย
เห็นเหรอ
นู่นน่ะ
อุ้ยปลาครับ โอ้โหทุกคนดูนี่ครับผมเจอปลานิลเห็นไหม
ตัวใหญ่มาก
ตัวโคตรใหญ่
ใหญ่มากบอส
ใช่
เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนเป็นซากอะไรไม่รู้อ่ะพี่ก๊อตดู
เละหมดเลย
เหมือนพายุถล่มลงมาแล้วครับผมใช่โอ้โห
อุ้ยอุ้ยไม่ได้มองข้างบนเลย
โอ้โหเละแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วแผงไฟอ่ะทุกคนดูดิ ดูแผงไฟครับ
เออ
ตกลงมาแบบนี้เลยนะฮะทุกคนแล้วก็มาขวางทางเดินของเราด้านหน้าแบบนี้เลย
หลุดหมดเลย
โอ้มาเดินฝั่งนี้ดิ
ไปก่อนเลย พี่เมย์ระวังนะ
ระวังอยู่
ระวังมันอาจจะมีจระเข้ก็ได้นะ
ไม่แต่ว่าอู๋อะถ้าพี่หันหลังแล้วอู๋ก็จะวิ่งไปอ่ะ
กูเคยทำแบบนั้นเหรอ
เฮ้ย
งั้นพี่เมย์มาด้านหลัง
ได้
ค่อยๆเดินมา กันได้ไหม โอ้โหดูครับเพื่อนๆใยแมงมุมตลอดทางเลยอ่ะเป็นไงบ้างเพื่อนๆเจอ
สบาย
สบายเหรอ พี่เมย์ค่อยๆลงมา
โอ้โหทางเด็ดมาก
ใช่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 เดี๋ยวเราจะทำการออกสำรวจพื้นที่ด้านล่างกันก่อนนะครับ ยังปลายังน้อยอยู่อ่ะผมไม่รู้ว่าเพราะว่ามันเจอแรงกระเพื่อมของเราหรือเปล่ามันเลยแบบหนีไปหมด
เออหมี
หนีไปอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
เลย เราอาจจะต้องดำน้ำไปว่ะพี่เมย์
ดำน้ำเหรอ
เฮ้ยใจเย็นๆเอาพูดเล่นเฉยๆมันจะทำจริงนะ
<laughs>
บันไดถล่ม
ใจเลยสองฝั่งเลย
ถล่มแบบน่ากลัวโคตร
เออ
ตอนเนี้ยบรรยากาศด้านล่างมันน่ากลัวมาก แน
เฮ้ย
่ เฮ้ย
<laughs>
วังมัจฉาในตำนานที่เขาบอกว่ามีปลา อุ้ยเหรอเฮ้ยพี่ก๊อตหยุดหยุดหยุดพี่ก๊อตค่อยๆมา
อุ้ยอุ้ยมีปลาครับ
โห
อุ้ยอุ้ยปลาเต็มเลยพี่ก๊อตพี่ก๊อตมาดูมาดูดู เชี่ยวังมัจฉา
วังมัจฉาของแท้
เฮ้ยเรามาถึงแล้ว
เฮ้
เฮ้ยเรามาถึง แล้วแล้วมันเป็นปลาที่ไม่มีเจ้าของเลยนะครับทุกคนเป็นแหล่งที่แบบน้ำท่วมอ่ะเราสามารถจับปลา
เออ
โอ้โห
ไปปล่อยที่อื่นหรือว่าช่วยชีวิตปลาได้เลย อุ้ยแล้วดูดิหลังคาห้างสรรพสินค้าไม่มีแล้ว
มันน่าจะตกลงมาแบบพื้นหมดแล้ว
เรารู้ได้เลยว่าตรงไอ้ช่องเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้เป็นสองเสาเนี่ยห้างนี้มีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับแล้วก็มีชั้นด้านบนวิปลาคาร์ฟฝูงหนึ่ง ตรงนี้ก็มีบริเวณตรงนี้จะมีลูกปลาอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เส้นทางของนักผจญภัย
ดูดิข้างหลังพี่อยู่ป่าลง
ค่อยๆเดินเข้ามาค่อยๆเดินขึ้นมาบันไดจะถล่มแล้วด้วยโครงเหล็กไม่ค่อยดีเราขึ้นขึ้นไปก่อนน้ำหนักจะได้รับไม่เยอะโอเคเดี๋ยวเราลองมองลงไปดูนะครับว่าเราจะเห็นปลาเพิ่มขึ้นไหมโอ้ยเห็นเป็นปลาแบบนี้เลยอ่ะเฮ้ยมาแล้วเป็นฝูงเลยตรงนี้เนี่ยโอ้โหตาโคตรใหญ่
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยมัน
โดนบาดไหมน่ะ
ผ่านไหม
ยุบเหรอ
ไปหนึ่ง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 ลิฟต์ตรงนี้มันหักอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ตรงนี้มันหักตรงที่
ใช่มันบุ่มลงไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตกจะตกถล่ม
เฮ้ยมันจะค่อยๆหล่นลงไปเรื่อยๆเหรอ
มันจะเด็กแก้วปักขา
เหรอ โอ้โห เอาอีกแล้วพี่อู
รองเท้าติดว่ะ วิอันตรายมากระวังเศษแก้วทิ่มขาอุดโดนไปแล้วดอกหนึ่ง
โอเค
ลงยังไงดีวะ ทุกคนไปลงฝั่งนั้นได้ไหม
อืม
ได้ได้ได้
ขึ้นไป
ได้
ได้
เลยขึ้นไปเลยเดี๋ยวว่ากันโอเค
ได้ได้ได้
เฮ้ยโหเรา ไอ้โอ๋แกขาสั้นมาด้วยเหรอ
โอ้ยเซ็กซี่มาก
เซ็กซี่โชว์ขาบาก
<laughs>
เหล็กมันหล่นลงมาปะเนี่ย
ใช่
อันนี้เหล็กเหรอ
ใช่
ใช่
แท่งเหล็ก
พี่นึกว่าท่อนไม้
ไม่มันน่าจะดึงไม่ออกนะมันน่าจะลงมากับปูนอะ
ต้องระวัง
ดูดิมันหล่นมาทั้ง
ปูน
ทั้งมันเนี่ย
หลังคาเลย
เนี่ยเออ
เลยอ่ะ
<laughs> หมดเลย
แต่เขาน่าจะโละไปแล้วแหละ
เออ
อันนี้เถาวัลย์อ่ะเกิดขึ้นในห้างอ่ะคิดดูว่ามันต้องยาวนานขนาดไหนแล้วมีใยแมงมุมแบบ
เยอะมากทั่วห้างอ่ะ
ใช่
โอ้ตรงนี้แบบแสงข้างนอกห้างครับผม
ฮ่าฮ่า
ตกกระทบ
เฮ้ย เออ
ชีดิชีดิชีเอ้ยกางเกงกูหายไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอยังเหรอ น้ำมันใสเพราะว่าน้ำมันน่าจะหมุนเวียนซึมออกไปทางพื้นพอมันซึมออกไปทางพื้นแล้วฝนที่มันตกมาจากท่อระบายอากาศบนหลังคาที่มันพังถล่มลงมามันทำให้น้ำหมุนเวียน
เออ
ตัวนี่คืองูจะมาฉกขา
เฮ้ย
กระเบื้องมันแบบ
มันก่อนออกมาแล้วใช่ไหม
เอ้าลูกพี่
หลุดออกมาเลย
ไปหยิบทำไมเอาวะ
พี่ไม่พี่เดินออกมาพี่เดินปุ๊บอ่ะกระเบื้องมันลอยขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนี่ก่อน อันนี้คือหน้าห้างสรรพสินค้า ถ้าเกิดเราเปิดประตูตรงนี้ไปเลยนะครับ ใช่ มันเป็นสี่แยกหน้าห้างเลยนะครับ
เออ
อันนี้คือสะพานนะครับ
อุ้ยเขาทำไว้ดีๆเลยนะเนี่ย
เออ
อยู่เดินระวัง
เฮ้ยระวังนะหู
ขาทะลุลงไปอีกไม่เอานะ
ป๊อก
เฮ้ย
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย พี่กายขึ้นมา พี่กายขึ้นมาเอาพี่กายไป
อุ้ยแต่มันแต่ก็อ้วนน่ะมาแล้ว
มาเร็ว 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 มาเร็วโอ้ลองจินตนาการว่ามีคนมาแอบมองอ่ะ แล้วก็หัวเข้าไปอ่ะ
อุ้ย
เอ้ย
แล้วดูดิมองขึ้นไปดิมองขึ้นไป
ใช่
เอาแล้ว
โคตรหลอนเฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนแบบชานชาลาเลยแหละเฮ้ยกาแฟเย็นช็อกโกแลตป่ะ
เอาอะไรดี
เฮ้ยเอากาแฟเย็นเอาช็อกโกแลตเย็น
เอาไข่มุกไหมคะ
ไม่เอาไข่มุก
หวานปกติ
พี่คิดดูว่าเมื่อเมื่อก่อนสิบห้าบาท
เออว่ะแก้วนึงแต่ก่อนสิบห้าบาทเดี๋ยวนี้สี่สิบห้าสิบอะไรนะ วัยรุ่นยุคหกศูนย์
โอ้โห
บอสอย่าเข้ามาใกล้สิ
มันน้ำหนักมันรับได้พี่เมย์เบาๆมาเลยพี่เมย์ไม่ไม่มีปัญหาสวย
ชิวผมอะ
สวยสวย ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงบันได
โอ้ยโอ้ยเฮีย ลื่นโอ้โห
เอาอีกแล้ว
เกือบแล้วโอ้แบบไหลดอกแล้วอะตรงนี้
วันนี้สามดอกแล้วอ่ะ
ปลั๊กไฟยังใหม่อยู่เลยอะ ไม่ติดเลย เออ
เพราะว่าเจ้าของสถานที่ตรงนี้ที่ดินตรงนี้เขาจะให้ไฟมาใช้ฟรีๆมันคงไม่ใช่ไง
อ๋อ
เขาต้องตัดไปแล้ว โอ้โห
ฮะ
เราเจอกับสิ่งที่ อาจจะมีความเชื่ออะไรบางอย่างนะครับเอาไว้บูชาเจ้าที่นะครับ
อะไรอ่ะ
อุ้ยผักขึ้นตรงนี้สวยมากเลยพี่ก๊อตดูดิ
เออ
อะไรวะ ว่านหางจระเข้เหรอตรงนี้มันมีที่กั้นเป็นโซนการตกเลยนะอันนี้เจ้าของเขามาทำไว้ทุกชั้นหรือเปล่าเรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะเราเลยไม่รู้
เออ
สารด้วย
ไหน
นี่
เฮ้ย โอ้ยสารด้วยเหรอโอ้โห
ไหนวะ สารจีนเหรอ
ใช่
ใช่
เป็นร้านเก่าอ่ะร้านเก่าที่ตั้งตรงนี้แล้วก็
เออ
ร้านเก่าที่ตั้งไว้แล้วเขาก็ตั้งไว้ข้างบนตรงนี้
บูชา เออบูชาแล้วเขาไม่ได้เอาไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปทางเก่ากันอุ้ยตรงนี้มีหลอดไฟอะไรของ
ใช่แต่ผมว่างงว่าแบบจะมีอะไรที่แบบใหม่ๆ
มอเตอร์เห็นไหมเขาเอามอเตอร์เครื่องปั่นไฟมาใช้เห็นปะ
ใช่
มีคนนอนในนี้
ใช่
จนกระทั่งในห้างนี้เนี่ยมันปิดแล้วมันต้องขึ้นเฉพาะทางที่มันสูงแล้วคนที่มีอายุที่เป็นคนไร้บ้านเขาอาจจะเข้ามาในนี้ไม่ได้แล้วกะจะปิดตายแต่มันก็มีพวกซนๆอย่างเรา
อ๋อ
อ่ะ
ปีนเข้ามากัน
<laughs>
สามสองหนึ่งกระโดดอึ๊บ
โอเค
เสียงกระดูกแก๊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 กเลยอะ
แกกแกกแกก
ทหาร ทำอาหารให้ข้ากินสิได้
ได้เลย
วันนี้เรามีเมนูอะไรพี่เมย์อ่ะบอสเตรียมเตาเราก็จะมีเส้นพาสต้ากับข้าวสวยแต่ว่าเราจะเลือกเป็นพาสต้าแล้วกันเนาะวันนี้เนอะกินเป็นพาสเส้นดีกว่านะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะถุงดำนะครับเก็บขยะให้เรียบร้อยนะครับถึงจะที่นี่จะรกอยู่แล้วแต่ว่าเราก็จะไม่ทำให้มันรกเพิ่มนะครับ
ได้ ใช่
แล้วก็เรามีเตาแก๊ส
มีไข่
ว้าวสุดยอดครับพี่เมย์มีไข่
ญาติมีชุบแป้งทอด
พี่เมย์ครับผมก็มีไข่
ได้
เฮ้ย
นี่นี่ทีเด็ดว่ะทีเด็ดเอาทีเด็ดมาด้วยว่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันเนี้ยทุกคนเคยกินมาม่าเผ็ดคูณสองแต่ก่อนไหมที่มันบอกว่าเผ็ดนักเผ็ดหนาอร่อยมากนี่ครับ
โอ้โห
ไก่
โอเคไก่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 
ไก่ไก่ไก่
ไก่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 
เก่งมากทหารเนี่ยน้ำมันหกครับ
ใครทำ
มันไม่มีคนทำครับ เปิดเตาแก๊สโชว์เขาหน่อย
มาเลย
เฮ้ยอะ
แคมป์เรานะครับผมเฮ้ยวันนี้เราที่นอนมาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เราเอามา
เฮ้ยเราเอาเต็นท์มา
มา
เรามี
เราเอา
เราเต็นท์มา
เต็นท์
เต็นท์มาอันใหญ่เลย
เฮ้ อ
นี่วันนี้
ชา
ก็จะคงจะต้องอยู่ยาวๆไปหน่อยนะครับเพื่อนๆนะอันนี้เป็นน่องไก่นะครับ อ่าห้าก้อน
โอ้
เอาเราปิดเลยครับผมปิดครับผมปิดครับผมบอสปิดครับผม ตัวนี้เขาเรียกว่ากระทะเดือดนะครับผม
โอ้ย
กี่ฟองพี่เมย์
เอาสามฟอง
เอาสามฟองพอนะ
แบบว่าเอาครัวมาไว้อยู่นี่เลยอะ
อันนี้จะเป็นสี่จานนะครับเพื่อนๆนะอย่างของผมเนี่ยผมใส่ลงมาแล้ว
ใช่ โว้
อ่าเรียบร้อยสามสองหนึ่งครับผม
โอ
โอ้โหอ่า
้ ไก่ทอดหาดใหญ่
เฮ้ย
อ่าโอ้ยได้แล้วเดี๋ยว
โอ้ยฟินครับของผมเนี่ยชอบกินเผ็ดๆก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้พอนะครับเผ็ดๆนะฮะ น้อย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 ไป
แสดงว่ามันเผ็ด
โห
ครับผม
โอ้โห
อ่ะพริกไทยหน่อยครับผม
แดงอย่างนี้เหรอ
พริกไทย
ได้ได้ได้ไหมได้ไหม วันนี้เส้นก่อนนะผมจะลองเส้นกันก่อนไป
อุ้ย อุ้ยเห็นแล้วผมเห็นแล้วเผ็ดแทน
โอ้โหขึ้นจมูกเผ็ดมาก
โอ้โห
เผ็ดมากอร่อยมากเพราะอูใส่เยอะมาก
ใช่ไหม เหลือน้ำมาด้วยนะ
อ๋อเอาดูนะ
บอสบอสมึงใส่เยอะไปกูบอกเลย
อ้าว
เป็นไง เผ็ดจริง
เผ็ดมาก
เฮ้ย
โอ้
เขาบอกเลยว่าพี่อูธรรมดา
เสียงชัดมาก
อุ้ย
ไก่ราดซอส
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
อืม ฮ่า
อือหือ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
โอ้ย
เหรอ
โอ้ยเย่
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
นี่
ชนหน่อยครับชนหน่อยครับ
โอ้แต่อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอเคครับตอนนี้เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนเหมือนจะตกด้วยบรรยากาศอึมครึมมากหลอนกว่าเดิมตอนนี้ทวีคูณความหลอนนะครับตอนนี้เรามีอ่านิดนึงอันนี้คือน่องไก่ที่เรากินเหลือนะครับยังมีเนื้อเหลืออยู่เลยอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับปลาหรือว่าอะไรที่อยู่ตามธรรมชาติมากเพราะว่าเขาหาเนื้อกินยากมากที่เป็นเศษเนื้อนะครับ
อ๋อ
ใช่
เราจะให้เขากินนะครับส่วนกระดูกเนี่ยมันย่อยสลายหรือว่าอะไรได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองโยนลงไปผมโยนลงไปเลยนะสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
ลอยมาเลยเหรอ
นะรอรอครับรอ
เฮ้ยมาแล้วเต็มเลยโอ้ โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฆ่าไปแล้ว
พี่รู้ตัวใหญ่มันจะคาบกระดูกชิ้นนี้ไปให้ได้อะ
ไม่ไม่ไม่มันเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วปลามันก็จะลุมตอด
เอามันจิก เขาเรียกว่าตอดปะ
ก็ถือว่าเป็นการให้อาหารปลาอย่างหนึ่งป้าเดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่าปลาบอสไฟไฟโอเคเราจะเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้ไปครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปทางนี้กันทางหนีไฟ
ไฟ
เฮ้ย
ทุกคนมาดูตรงนี้ครับ
อะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ มีคนเคยอาศัยอยู่นะมันมีของเครื่องใช้อยู่แต่ไม่มีคนอยู่อย่ามานะที่ผมไปคนเดียวนะ
อ๋อ
เอาพี่
เฮ้ยโอ้อันตราย
ตรงนี้มันจะเป็นโครงเหล็กตอนแรกผมคิดว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่มีปลาโดนขังอยู่นะครับแล้วมันมีปลาอยู่จริงๆสองสามตัวแล้ว
อ่า
เฮ้ย
ออกไม่ได้แต่ที่จริงแล้วมันออกได้มันออกตรงบริเวณตรงนี้
อ๋อเป็นเป็นรูรูเหรอ
นี่มีรูเหรอ
อันตรายมาก
ไป
ปะครับ ขึ้นไปกันนี่คือทางบันไดอู้เสียงก้องมาก
โอ้โห
ทางหนีไฟมีคนมาเพ้นอะไรเต็มเลยเห็นไหม
อุ้ยโบกปูนไหม
นี่ขึ้นมาครับผมเราก็ ตรงนี้ไม่น่ากลัวดูดิ
อุ้ยพี่ระวังนะระวังด้านซ้าย
ทาง พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟทางที่เรามาทางที่เรามา
อ๋อ
ทางที่เรามา
อ๋อ
อันนี้คือทางที่เราขึ้นมานะครับอันนี้เป็นลานจอดรถเห็นไหมเป็นตึก
อ๋อ
เออนี่ไงที่เราปีน
ด้าน ด้านซ้ายยังมีคนใช้งานอยู่เลยเห็นไหม
อันนี้น่าจะเป็นลิฟต์ใช่
เดินลิฟต์แล้วเนี่ย
ใช่ใช่นี่เป็นโพรงลิฟต์
เป็นลิฟต์ ใช่
เพราะว่ามันยังมีนี่เลยเนี่ย
นี่
แผงวงจรอยู่
เออ
วงจรนี่
ใช่
มันไม่มีไฟแล้ว
ไปไหมจะเดินไป
ไปเดินไปดู
ไปดูก็ได้
เดินไปใช่ไหม
อุ้ยกราวิตี้สวยมาก
เออสวยกับผนังอีก
ยอดฝีมือ
อุ้ยอุ้ยลองลองปิดไฟดิพี่ลองปิดไฟพี่อู๋ปิดไฟ
ติดไฟเหรอ
ปิดไฟ
มันจะมีข้อความใช่ไหม
เย้
เย้
นี่
ทุกคนดูเปิดไฟไม่เป็นอ่ะเห็นไหม
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
หุย
เฮ้ เฮ้
เฮ้ย
สุดยอดว่ะอาร์ตว่ะเฮ้ยมันขึ้นอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ไปขึ้นบนเหล็กอ่ะ
ขึ้นตามซอกเหล็กอ่ะมันก๊อตไปไหมวะ
โคตรเทพ
เออ
ไปทุกคนครับเดี๋ยวเราขึ้นบันไดนี้กัน
ชั้นสุดท้ายแล้วฮะ
เย้
เฮ้ยชั้นสุดท้ายโล่งสุดเลยขึ้นมา
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนมีชั้นดาดฟ้า
โอ้
อุ้ยค้างคาว
โหมันเย็นมาก
มันมันมันปลอดโปร่งใช่ไหม
ค้างคาว ค้างคาวพี่ก๊อตค้างคาวเต็มเลย
เหรอ
เหรอ นี่ไงนี่ไงโอ้บินออกมาเต็มเลย
นี่
เฮ้ยแบทแมนแบทแมน
ฮ่าฮ่า
ฮ่าแบทแมนเหรอ ขบวนการปู เล่น
แม่
<laughs>
บรรยากาศข้างบนนี้นะครับว่าปลอดโปร่งแล้วมาดูข้างบนกันอีกครับเย้ เวลาแบบนี้อันนี้อากาศ
อ๋อเป็นเสียงกระดิ่ง
ฝนจะตกแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นมาแล้วเราจะค่อยๆเดินนะครับเพราะว่ามันอาจจะผุก่อนว้าว
โอ้
ว้าว ว้าว
เฮ้ยมีคนก่อสร้างมีอะไรแบบ
เฮ้ยพี่กอน
ลมดีมาก
กอนฟรีดอม
ใช่
ทำไมเราไม่เจอข้างบนนี้ก่อนน่ะ
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนหมุนสามร้อยแปดสิบองศานะครับนี่คือตัวเมือง
ได้
กรุงเทพเลยนะครับผมนี่ฮะด้านนี้มีวัดด้วยสวย
ว้า
บรรยากาศโอเค ว้าว
สูงมากอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว ว้าวเสียวขา
เฮ้อ
ดูมาดูครับมาดูแผลครับเวลามานะครับถ้าเกิดทุกคนตกจะเป็นยังไงครับทุกคนดูนี่
โอ้โห
โอ้
ดูรอย
โอ้ช้ำหมดเลย
ดูเลือด
อุ้ยยังไม่หายอีกเหรอ
โอ้โห
อันนี้เลือดสดนะ
พี่อู๋ได้แผลเยอะ
อันนี้คือถ้าเกิดมาผมจะบอกให้ว่าบางจุดอันตรายจริงๆตอนกลางคืนเราเลยบอกว่าเราจะไม่สำรวจกันเพราะว่ามัน
ใช่
ใช่
ขนาดกลางวันอ่ะยังเป็นแผลขนาดนี้สุดยอด
อืม ท้องฟ้าตัดกันสวยมาก
เออ
เฮ้ยท้องฟ้ามันแบบว่าสองสีอ่ะมันมีพาสเทลกับ
ใช่
พาสเทลกับฝนจะตก
เออ
เฮ้ยฝนตกแล้ว
ดูดิ มันลินแล้วเนี่ย
เอาเฮ้ย
ลินแล้ว
เฮ้ยมีคนตกปลาอยู่ด้วยเพื่อน
ไหน
ไหน
ๆโห ผมกำลังดูอยู่เลยว่าแบบปลาจะควรจะแบบ
อ๋อ
เออ
ยังไงดีมันมานั่งตกอะไรตรงนี้วะไอเนี่ยปลาจมูกก็ใหญ่
เออ ใช่
ฝนลงเม็ดแล้วว่ะเพื่อนๆโอ้
ว้าอ้าว
อ้าวไม่เห็นจะออกมาเลย
จับ
ทำไงอ่ะ
ยกขึ้นด้วย
สามสองหนึ่งไป
อย่า
เฮ้ยได้ไหม
โอ้โหใหญ่มาก
กางง่ายไหม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลงเข้าไปดูกันหน่อยนิดนึงว่าในเต็นท์เรานะครับบรรยากาศเป็นยังไงนี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในฐานทัพของเรียกเราเรียบร้อยแล้วดูดูดู
ว้า
บรรยากาศครับก็จะคุยกับทุกคนว่าตอนนี้ด้านล่างวังมัจฉาเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราสังเกตที่เราไปค้นประวัติมานะครับผมคือมันมีคนเอาปลามาปล่อยบ้าง
อืม ใช่เพราะมันมียุงเยอะน้ำมันขัง
เออมียุงเยอะอันเนี้ยไปรีเสิร์ชมานะครับแต่ว่าปลาบางตัวก็ไหลมาจากธรรมชาติเวลาน้ำท่วมมันก็มานะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่
คราวนี้ไปถามมาไม่มีใครเป็นเจ้าของใช่ไหม
ใช่ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ใช่
เลย
วันหนึ่งถ้าเกิดน้ำมันลดมันจะเป็นยังไงวะ
เอาแล้วปลาที่เหลืออยู่เยอะๆทำยังไง
ปลาคาปลาอะไรเงี้ยตายหมดเลยคราวนี้ก็เลยจะให้ทุกคนลองช่วยคอมเมนต์บอกว่าใครที่มีความรู้ว่าที่เนี่ยวังมัจฉาเนี่ยปลาเราสามารถจับได้ไหมถ้าสมมุติว่าจับได้นะครับผมเราจะช่วยปลาออกไปถ้าเกิดทุกคนบอกว่าช่วยได้เราจะมาช่วยตอนที่น้ำมันกำลังจะใกล้
อย่างปลายักษ์ยักษ์ แต่ว่า ใช่ใช่
ใกล้หมดประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอตัวไปพักกันก่อนนะครับผมนี่ก็คือการออกมาวังมัจฉาของเรา
ย่า
เออ ร้อนตอนเนี้ย
ฝากติดตามแฟนเพจอู๋จุนHI-END ด้วยอ่ะฝาก ไอ จี ผมด้วย ไอ จี โอ เอ ยู เจ ยู เอ็น จะกลับมาเล่นแล้วนะครับแล้วก็ TikTok ไอ จีพี่เมย์
ไอจีเมธีรนันท์ด้วยนะค
ใช่ครับผมแล้วก็บอสฟังไหม
เอส ที พีอ่ะ
เออแค่นี้แหละพอแล้วครับ
เออโอเค
โอเค
โอเคโอเคสวัสดีครับผมไป แกไอ้บอสอะ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย โอ้โหดูข้างบรรยากาศข้างนอกครับ
โอ้โหมืด
ตื้อ
เออ
มืดทำไมมันมืดตื้อ
<laughs>
น่ากลัวชิบหาย
ใช่
ภาพตัดมาที่เราข้างในนี้
โหหน้าเลนเป็นไอเลยอะข้างในนี้แบบชื้นมาก
อยู่นี่ก็เหมือนบ้านร้างเหมือนกันนะ
เออ
เออมันก็ล้างอ่ะนะที่ทุกที่ที่ล้างอ่ะ มันก็ล้างไง
อ่าโอเค
ล้างแล้วมันไม่สะอาดวะ
นั่นดิ
แม่งเอ้ย
โอ้ยไม่สะอาดเลยเราต้องมาล้างใหม่นะเนี่ย